สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาแล้วกับรถมือเดียวป้ายแดงลำดับที่ 1 ราคาสุดคุ้มค่า 199,000 บาท กับ Toyota Altis ครับ สวยๆ ปี 13 สีดำเดิมๆ เครื่องเดิมเกียร์เดิม ไม่เคยติดแก๊สครับ สวยงามลงตัวสุดประหยัดสุดคุ้มค่าแบบนี้ ราคาต้องบอกว่า 199,000 บาท ไปหาไปเช็คไปค้นได้เลย ไม่มีอีกแล้วกับราคาแบบนี้ และสภาพนางฟ้าสุดๆครับ รถจอดอยู่แถวลาดพร้าวนะครับเพื่อนๆ เฮียเข้าใจดีครับ ใครจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้เต็มครับ ติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้ครับ ซื้อสดพูดคุยราคาเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ รวมถึงนะครับเรามีบริการการจัดส่งให้อีกด้วย ใครสนใจอัลติสคันนี้ต้องรีบแล้วนะครับผม สุดคุ้มค่า สวยๆ ประวัติดี ภายในภายนอกเนี่ย สภาพงามกริบเลยนะครับ 90 บวกบวกๆเลย ใครต้องการคันนี้อยู่รีบด่วนจองมาที่ 0885845375 นะครับ